ล่าสุดหันมาตั้งเนี่ย ทำไมแต่ตอนนี้บูมไปไหนละ อ๋อยังอยู่ เอ้าตาย ลายบ้านหลังนี้ นี่เจอแล้วเจอแล้ว ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง หลุดได้ก่อน มาแล้วมาแล้ว โดนแฮมหลัง
โอ้โหตาย
เพื่อนฮะตายเหรอ วัด
โอ้ยอันอย่างนี้
อี กระสุนเลือดไหล
ไหนวะ
ล่ม
โอ้โห
สวย
อยู่ลายนี้ ระเบิด เขาชุดแล้ว เอ้าบ่หัน
โดน
โดนก่อ
มาโดน2 เม็ดผมเม็ดก็โดนเหมือนกัน
ตาย
ได้
ขาว น้ำไม่ระเบิดเฮ้ยเฮ้ย ไหลพละไหลพละไหลพละเฮ้ยน้ำไม่ระเบิดอ่ะน้ำไม่พี่ เจ็บ ตายสัตว์
ตายสุด
ห้าวแหละห้าวแหละ
สุดยอด
รูปแล้วออก
ชุบได้ชุบได้แรงเกิบอยู่ หาแล้ววะชุบได้วะ
抱走一个，抱走一个，他妈死了一个。
ขึ้นละ ห่านี่แหละงม สปาร์ค
โอ้ระเบิดมันไหนพ่อ ตาย ตาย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  ตายตีนเลยเหรอ
เนี่ยอยู่แถวๆเนี่ย
ในบ้านหลังนี้เหรอ
บอกหูเลย เดี๋ยวเก็บอันก่อนเก็บทำตัวก่อน
<laughs>
ซ้อมก่อน เอ้ยตาย
เออ